สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้จะ มาสาธิตการทำน้ำพริกนะครับ ไม่ใช่น้ำพริกหนุ่มนะครับ น้ำพริกผู้สูงวัย อายุ50 ปีเศษๆนะครับ มาดูกันครับ ครับ นี่ฮะ ก็ตำ ประมาณสัก 5-6 นาทีนะครับ ส่วนประกอบมีอะไรเอ่ยนะครับ เริ่มแรกลุงอิดก็ ก่อนจะตำนะครับ ลุงอิดก็ คั่วพริกนะครับ เป็นพริกดิบนะครับ ที่ พริกชี้ฟ้าที่ลุงอิด ปลูกเองนะครับ ที่ สวนหย่อมหน้าบ้านนะครับสวนครัวหน้าบ้าน พอแต่ คั่วพริกนะครับ ขณะที่คั่วพริกก็ ต้มมะเขือนะครับต้มมะเขือ พร้อมไปด้วยนะฮะ มะเขือนี่ต้องให้เปื่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทอด ตอนแรกก็ปิ้งก่อนนะครับปิ้งปลาดุกนะฮะ ปิ้งปลาดุกนะครับ ปิ้งปลาดุกเสร็จ เริ่มแรกก็ครกครับ เห็นไหม ครกต้องเป็นครกเบอร์8.5นะครับ ครกหินนะฮะ นะครับ แนะนำเพื่อนๆ FC ใช้ครก เบอร์8.5สากก็จะประมาณนี้นะฮะ น้ำหนักประมาณ1 กิโลนะฮะสากหินเช่นกัน ยาวก็ประมาณ10 นิ้วนะฮะ10 นิ้ว ตามนะครับ ตอนแรกก็ตาม พริกกับคั่วหอมที่ว่านะฮะคั่วพริกคั่วหอม ตามนะครับ ให้ พอประมาณไม่ต้องให้แหลกมากนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ มะเขือนะครับ มะเขือที่ต้มนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ใส่ ปลาดุกนะครับ ปลาดุก ที่ปิ้งนะฮะปิ้งให้สุก แล้วก็ปลาทูนะครับ ปลาทูนิดหน่อยแล้วก็ปลาทูเค็มอีก ใส่แค่ครึ่งตัวพอนะครับ เสร็จแล้วก็ ผสมกลมกลืนกับ ผงชูรสเอ่ยน้ำปลาเอ่ยนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ แต่มันก็คลุกคลิกพอดี ใส่ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไป พริกก็ต้องไปเด็ดเม็ดพริกที่ เป็นเม็ดแรกนะครับในต้นแต่ละต้นนะครับถึงจะอร่อยนะครับ เม็ดแรก ส่วน หอมนะครับก็ต้องเป็นหอมจากศรีสะเกษนะครับ นะฮะหอมจากศรีสะเกษ ใช้พริก เท่ากับอายุ ผมเองนะครับ50อายุเท่าไรก็ใส่เท่านั้นเม็ดนะครับผม50เศษๆก็ใส่50กว่าเม็ดนะครับ หอมนี่ต้องใส่เท่ากับจำนวน เดือนนะครับตอนนี้50ปี56ปีนะครับอีก เท่าไรเดือนล่ะ ประมาณ 7-8 เดือนก็ใช้หอม 7-8 หัวนะครับ นี่คือสูตรมันนะครับ เขาไม่เรียกว่า น้ำพริกหนุ่มนะครับเรียกว่า น้ำพริกผู้สูงวัยนะครับผู้สูงอายุนะครับอย่าลืมนะเตือนนะครับครกนี้ต้องเป็นครกเบอร์8.5นะครับและสากต้องหนัก1 กิโลนะครับ เห็นไหม ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ มา เอาใส่ ถ้วยกันนะครับโอ้ เราดูกัน ถ้วยก็ต้องเป็นถ้วยนี้ ถ้วยพลาสติกนะครับ จริงๆแล้วต้องใช้ถ้วย ต้องใช้ถ้วย สังกะสีหรือถ้วยเคลือบอะไรประมาณนั้นจะดีกว่านะครับแต่ว่า ลุงอิดจะ ใช้สูตรนะฮะ แล้วก็ กวาด พริกที่ติดสากนะครับ เวลาล้างจะได้สะดวก วางสากไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะ ช้อนก็ต้องใช้ช้อนขนาดนี้นะครับให้พอดีกับครกนะครับ พอดีกับครก แล้วก็ตักมานะครับ ใส่ถ้วย โอ้เห็นสีสันแล้ว เพื่อนเพื่อน FC เห็นแล้วสงสัยจะต้องว่าโอ้ น่าอร่อยจังเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยว จะให้เห็นหน้าค่าตาของ น้ำพริกผู้สูงวัยนะครับ ภาคเหนืออาจจะเรียกว่าน้ำพริกหนุ่มนะครับ แต่ลุงอิดว่า พริกผู้สูงวัยครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ หลังจากนำน้ำพริก จะเรียกว่า ถ้าภาคเหนือเรียกน้ำพริกหนุ่มนะครับ แต่ละเอียดไปหน่อย แต่ถ้าอีสานโคราชอย่างลุงอิดก็ จะเรียกว่าน้ำพริกแก่ก็กระไรอยู่นะครับ เรียกเพียงว่า น้ำพริกผู้สูงวัยก็แล้วกันนะครับ นะฮะ นี่เรามีน้ำพริกแล้วนะครับ ต่อไป ที่ลุงอิดขาดไม่ได้ก็คือพวกปลาร้านะครับปลาเค็มอะไรต่างๆนะครับวันนี้ปลาร้าก็ งดก่อนสักเวลาหนึ่งนะฮะ ก็ กินปลาเค็มนะครับ ก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นปลาเค็ม ตุ๋นนะครับ นี่ผักนะครับ ผักก็เป็นผักจากสวนของลุงอิดเองนะครับก็มีมะเขือถั่ว นะครับ ผักชีนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผัก กาดเขียวกับผักกวางตุ้งนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ คนไทยหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่ไข่นะครับแต่ลุงอิดจะ เน้นไข่ต้มนะครับไข่ต้ม อันนี้ก็ ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ผักบุ้งกับคะน้านะครับเขาเรียกว่าผัด น้ำปลานะครับผัดน้ำปลา พูดแล้วก็น้ำลายจะไหลแล้วนะครับ ส่วนอันนี้คือแจ่ว ไว้จิ้มกับไข่นะครับ อ๋อ ยังไง FC เพื่อนๆก็นะครับ ถ้าสนใจสูตร การทำอาหารก็อย่าลืมกริ้งกลางมานะครับที่เบอร์โทร 0812049151 นะครับ แล้วเพื่อนๆจะ อาจจะ ถูกใจหรือผิดหวังแล้วแต่ <laughs> อันนี้จะเป็น น้ำพริกที่เล่าให้ฟังนะครับ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็น ตังไว้ซื้อ น้ำแข็งลุงอิดจะสั่งน้ำแข็งลงทุกๆ2 หรือ 3 วันนะครับก็ เฉลี่ยก็3ถุงนะฮะถุงละ30 บาท ถุงปุ๋ยน้ำแข็งก้อนนะครับ ลง ก็3 วัน 4 วันนะครับก็3ถุงก็90 บาทนะครับ อาทิตย์หนึ่งจะตกประมาณ180 บาทเฉพาะน้ำแข็งที่ลุงอิด สั่งลงมานะครับ อันนี้ก็ให้เห็นคร่าวๆ ตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือ อาหารเช้าของลุงอิดนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาคุยกัน อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ